สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างเขารู้สึกยังไงรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่9ดาบ10 6ไม้1ดาบ8เหรียญใบสุดท้ายแถวบนได้เป็น Seven of Wands โอเคครับ ไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานของความรู้สึกที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของความเครียดความวิตกความกังวลนะครับกับในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเข้ามาทดสอบในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึกแต่ถ้าคุณพยายามหนักแน่นมั่นคงหรือพยายาม ฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้คุณจะมีชัยชนะคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นพยายามตัดสินใจทำอะไรให้มันแบบเป็นไปตามระบบของความรู้สึกของเราให้มากที่สุดเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองจากความเครียดความวิตกความกังวลก็ได้แต่ถ้าเราทำถูกต้องนะครับในตามสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะมันจะกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะมีไพ่6ไม้มาการันตีอีก1 6ไม้หมายถึงความสำเร็จหมายถึงชัยชนะหมายถึงสิ่งที่เราทำไปแล้วมันอาจจะดูมีผลลัพธ์ที่ดีตอบรับกันได้ดีขึ้นนะครับ8เหรียญคือความรู้สึกในความจริงจังกับความสัมพันธ์เพื่อที่เราอยากจะมุ่งไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มที่7ไม้หมายถึงการพุ่งทะยานนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีตอบรับในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดจากการ action กับการที่เราจะต้อง จัดการคิดและทำนะเป็นระบบระเบียบแล้วคุณจะมีโอกาสของการได้รับโอกาสสิ่งดีๆเข้ามากับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์อิทธิพลของชาวตุลลัคนาตุลนะครับในช่วงประมาณวันที่2มิถุนายนนะครับก็คือช่วงต้นเลยเนี่ยดาวศุกร์คือดาวประจำตัวจะเดินออกจากเรือนอลิหลังจากที่พักองศาแล้วก็เจอกับดาวราหูอยู่ตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์ด้วยซ้ำแต่ประมาณเดือนกุมภาจนไปถึงวันที่2มิถุนายนนะครับที่คุณอาจจะตกระกำลำบากกับความรู้สึกมานานเสร็จแล้วตอนนี้ ดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรไปเป็นประอยู่ในตำแหน่งปัตตนินะครับแปลว่าเราอาจจะอ่อนกำลังลงบ้างแต่อย่างน้อยก็อยู่ในเรือนที่7ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับอุดมเกณฑ์ของนรราศีตุลนะเพราะว่าดาวศุกร์นั้นโคจรเล็งลัคนาและเป็นตำแหน่งประแต่ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็จะทำให้เกิดความสุขความสมหวังอย่างไพ่ Six of Wands เกิดขึ้นก็คงต้องให้เวลาทุกอย่างมัน เข้าที่เข้าทางเนาะอะไรแบบนี้ตอนนี้เราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วจะลงเอยได้ดีมากขึ้นทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลเพิ่มเติมกันนะครับว่าความรักความสัมพันธ์เขารู้สึกยังไงสำหรับชาวตุล เพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดทนะครับ8ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ8ไม้3ดาบอิทธิพลใต้สำรับ9เหรียญครับไพ่บอกว่า ความรักความสัมพันธ์น่ะเขาค่อนข้างเครียดอยู่กับปัญหาหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะครับอาจจะเครียดอยู่กับเขากับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นบางคนเนี่ยถึงขั้นอยากเดินออกไปหรือ move on ออกจากความสัมพันธ์8ถ้วยนะครับแล้วก็เดทเนี่ยบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเครียดจนอยากเดินออกจากความสัมพันธ์เพราะมีความรู้สึกว่าผิดหวัง3ดาบมาแต่นะครับฟังดีๆก่อนว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันย่อมมีฝ่ายหนึ่งผิดหวังและฝ่ายหนึ่งที่ต้องเสียใจอยู่แล้วนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะแบบว่า เป็นฝ่ายที่ไม่ได้ทำอะไรละก็อยู่เฉยๆนั่นแหละแต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบเลวร้ายกว่าอีกฝ่ายหนึ่งแต่อย่างน้อยนะครับเราควรที่จะหันกลับมารักตัวเองเพราะว่าอะไรมีไพ่ใบนี้เลย9เหรียญเราต้องกลับมาฮีลลิ่งความรู้สึกของตัวเองก่อนเพราะถ้าเกิดเราจมอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยเป็น toxic relation หรือความรักที่มันเป็นปัญหาเป็นพิษต่อกันที่มีความทำร้ายระหว่างกันและกันมากขึ้นดังนั้นค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจโดยการที่เราลองเฟดออกจากความสัมพันธ์แล้วรอดูสถานการณ์หรืออาจจะเป็นเขาที่อาจจะอยากอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งแต่เราอาจจะเสียใจนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการที่เขาถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร เขาอยากจะเลิกหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้นะครับเพราะอะไรเพราะเขามีความรู้สึกเหนื่อยล้ากับความรู้สึกมากเกินไปนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่เลิกเพราะอะไรมันมีไพ่ Six of Wands อยู่แล้วเพียงแต่ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลดาวพฤหัสบดีก็โคจรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะดังนั้นยังไงดวงของชาวตุลลัคนาตุลย่อมดีขึ้นแน่นอนมันอยู่ที่ว่าการตัดสินใจของคุณนะครับว่าคุณจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดเราอะไปแบบ คาดหวังหรือเราไปแบบ คือเขากำลังมีปัญหากับความเครียดอยู่หรือเขามีความรู้สึกที่อาจจะดูมีปัญหาของความผิดหวังอยู่แล้วเราไปแบบกดดันหรือเราไป ให้เขาตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างว่องไวและรวดเร็วเกินไปถ้าเราแบบไม่ให้เขาคิดไม่ให้เขาตัดสินใจอะไร เท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูลำบากกว่าเดิมนะครับหรืออาจจะเป็นทางเราก็ได้ที่เขาอาจจะกดดันนะครับให้เราตัดสินใจบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เลือกที่อยากจบ ในสำหรับบางคนเนี่ยนะครับสำหรับชาวตุลอาจจะไม่ได้เลือกที่อยากจบนะแต่เขาบังคับให้เราต้องจบเพราะเขาอาจจะไม่อยากไปต่อกับเราก็เป็นไปได้แต่เรามีความผิดหวังและเสียใจทั้งที่ตามจริงเรายังมี passion ยังมีความรู้สึกยังรักเขาอยู่แบบนั้นก็ได้เนาะแต่ว่าเราต้องกลับมา ทบทวนความรู้สึกของตัวเองถ้าคุณถูกบังคับให้ต้องตัดสินใจในการที่ต้องเลิกกับเขาหรือ move on จากความสัมพันธ์ให้คุณกลับมาคิดและไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าสิ่งที่เราควรต้องเดินต่อคืออะไร 1. เขาอยากเลิกแต่เราอยากไปต่อนั่นมันหมายความว่า คุณต้องเดินเพียงลำพัง เพราะว่าอะไรเพราะเขาบอกแล้วว่าเขาอยากเลิกแต่คุณอยากไปต่อนั่นแสดงว่าคุณเดินเพียงลำพัง มันไม่ใช่ความรักอีกแล้วเพราะว่าความรักนั้นสูญสลายไปกับความรู้สึกนั้นเขาไปแล้ว แต่คุณยังอยู่คุณยังเครียดคุณยังพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาอีกครั้งหนึ่งตามใจของคุณที่เรียกร้อง นะครับแบบนั้นคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าจาก Six of Wands ก็ได้นะถ้าคุณตัดสินใจโดยการที่คุณอาจจะแบบ ยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว healing ความรู้สึกของตัวเองในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งจาก1ดาบนะครับแล้วคุณกลับมารักตัวเองกลับมามีความรู้สึกดีๆที่อาจจะทำให้ ความรู้สึกระหว่างกันและกันเนี่ยมันไปต่อหรืออาจจะไม่ไปต่อแต่เราเลือกที่จะมีคนใหม่ที่ดีกว่าก็ได้ สถานการณ์เนี้ยผมบอกไว้เลยนะผมก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์นี้ทุกคนเนี่ยแทบจะ 80% นะเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับการที่เราถูกบังคับให้ต้องจาก หรือเลิกโดยที่เราไม่ได้อยากเลิก แต่เราจำเป็นต้องเลิกเพราะอะไรเพราะเขาไม่ไปต่อ และเราจะทำยังไง มีแต่เราไขว่คว้าทุกทางที่อยากจะให้เขากลับมา บางคนก็บอกอยากจบไปเลยไม่ได้อยากกลับมาไม่ได้อยากให้เขากลับมาบางคนอาจจะมี แต่ส่วนน้อยคุณ move on ได้เป็นจุดดีของคุณคุณก็ move on ได้นะครับแต่คนที่เขายัง move on ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้อยากจบอะ แต่เขาอะต้องถูกปฏิเสธหรือ ถูกปฏิบัติโดยการที่ต้องให้เลิกอ่ะเพราะเขาไม่อยากไปต่อกับเราแล้ว อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่าเศร้าดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดผลแบบเนี้ยนะผมเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนเพราะเรามีความรู้สึกว่า เรายังรักเขาอยู่เลยเรายังมีความรู้สึกดีอยู่เลย แต่อยู่ๆเขามาแบบพังทลายความรู้สึกของเราโดยการที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์ไป ปล่อยมือเราโดยที่ เราไม่ได้รับอนุญาตจากเราอะ ที่เราอยากจะ ปล่อยอะแต่เขาก็ไป แล้วมันทำอะไรได้อะในเมื่อ ความรักมันเกิดจากคนสองคนไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่งมันกลายเป็นรักข้างเดียว มันเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่คนเดียวนั่นเป็นชะตาของความรู้สึกที่ชาวราศีตุลคงจะต้อง ได้รับในสำหรับบางคนนะครับคงไม่ทุกคนหรอกนะไม่ต้องเสียใจไปสำหรับใครที่ เจอชะตากรรมแบบนี้เพราะทุกคนต้องเป็นอยู่แล้วถ้าคุณเลือกที่จะรักใครสักคนหนึ่งคุณก็ต้องเลือกที่จะต้องยอมเจ็บเพราะ ทุกอย่างมันไม่มีคำว่าเสมอไป ไม่ช้าก็เร็วมันก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องปล่อยมือก่อนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ได้ว่าให้คุณต้องคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นปกติแต่คำว่าปกติที่ผมพูดคือให้คุณเข้าใจว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทางศาสนาพุทธก็บอกอยู่แล้วแต่คุณเกิดศาสนาอะไรก็แล้วแต่แต่คุณหนีหลักความจริงนี้ไม่ได้ นะครับหลักแห่งจักรวาลคือทุกอย่างเกิดขึ้น แล้วมันก็ต้องตั้งอยู่ดำรงอยู่สุดท้ายก็ต้องจากไปไม่จากเป็นก็ต้องจากตายมันอยู่ที่ตัวเรากับเขาเนี่ย จะหนักแน่นมั่นคงแค่ไหน ดังนั้นถ้าไปต่อได้ไปต่อถ้าไปต่อไม่ได้คุณหันกลับมารักตัวเองนะครับแล้วคุณจะมีความสุข มากขึ้นโดยที่บางครั้งคุณอาจจะไม่ต้องไขว่คว้าหรือไม่ต้องรอเขาอีกแล้วก็ได้หรือคุณอาจจะรอได้แหละแต่ เปิดใจกับคนใหม่ ที่เขาอาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้แล้วคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะเจอคนที่เป็นธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรมาวินเลยคือราศีธาตุ ดินส่วนราศีธาตุไฟ น้ำลมอันเนี้ย ตามมาทีหลังนะครับแต่เด่นเลยคือธาตุดินที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่า คุณยังอยากไปต่อคุณยังไม่เคลียร์ คุณต้องเคลียร์ใจตัวเองก่อนนะคุณต้องเคลียร์ใจตัวเองก่อน เพราะอะไรครับเพราะ9เหรียญคุณต้องกลับมารักตัวเองไพ่แนะนำว่าคุณต้องกลับมารักตัวเอง passion มันมีแต่ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเขาปล่อยเราแล้วอะ เราจะทำอะไรได้มันเหมือนกลายเป็นรักข้างเดียวมันเหมือนกับ เราพยายามฝ่ายเดียว หรือเรารู้สึกคนเดียวมันรู้สึกไปเองอะโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราแล้วแบบนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกันแต่ไม่ต้อง hurt นะครับสำหรับว่ามันไม่เห็นดีเลยในตอนนี้มันดีแหละสำหรับคนที่ไปต่อได้ก็คือไพ่6ไม้นะครับ8ไม้ยังมี passion อยู่แต่มันคงต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่ง เริ่มต้นนะครับมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งจบ เดทมันกำลังจบแล้วนะสำหรับใครที่กำลัง รอคอย นะครับความสัมพันธ์ครั้งใหม่มันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ใครที่เลื้อรังมามันจะจบลงแล้วนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลไพ่บอกว่าหันกลับมารักตัวเองแล้วทุกอย่างจะโอเคกว่าเดิมแน่นอนนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัว add Line ได้ที่ boopaya59 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support ให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ